สำบายดีพี่น้องนะครับพอกันแล้วคือก็มาเดิมตอนเย็นตอนเย็นยังมื้อแลง
ครับ
จากเอามานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
ครับผม
นี่มานั่ง
เอาครับไม่เป็นไรครับพ่อ
นั่งตรงนี้ตรงนี้ก็ได้
ครับขอบคุณครับพ่อ
มาจากไหนนะ
อ่าอู่ทองครับ
จากอำเภอตัวอำเภอเนาะห่างจากนี้ไปประมาณสัก
อ่ะ ประมาณสิบสิบกิโลได้ครับ
สิบกว่ากิโลพี่น้องนะครับ
ครับผม
ตั้งตั้งอกตั้งใจว่าได้ดูคลิป
ดูคลิป
พอยศว่ามาถึงแล้ว
ครับผม
นี่ ติดตามน้องตั้งแต่
ครับ เปิดเลยตั้งแต่
ตั้งแต่มาสมัคร
เริ่มต้นที่สมัครงานเลย
โอ
ตอนที่มาสมัครหนังห้างกับแม่หน่อย
้ เคยดูหมอลำมาก่อนไหมเคยดู
ไม่เคย ไม่เคยจริงมันมามาเหมือนเหมือนเอ่อเขาเด้งมาปุ๊บผมก็ดูดูมาตลอดเลย
อืมเออ
ครับผม
แล้วมีความเห็นเป็นยังไง
ดีใจที่น้อง
อืม
ดีมากเลย
ครับ
แล้วผมดูทุกคลิปนี่ผมน้ำตาตกทุกคลิปเลย
อ้าว
ครับผม
จังสั้นแหล้วกันผู้ใด <laughs> ผู้ใดบอกกันคือคำเดียวกันเมิด
แล้ววันนั้น
มันมีความแตกต่าง มีความแตกต่างจากศิลปินคนอื่นยังไงบ้าง
เอ่อน้องเป็นแบบคนน่ารัก
อืม
แล้วเป็นคนซื่อๆใสๆครับ
ใสๆซื่อๆ อื
ผมชอบ
ม เห็นบอกว่าวันวันที่น้องไม่สบายเมื่อวันสองวันนี้ก็
ใช่ ผมนั่งดูน้องให้ตามเลย
ร้องไห้ตาม โอ้ถึงจังซี่เหรอพี่น้อง
อืม
มันมันกันสิว่า นักร้องก็เยอะแยะเนาะ
ครับผม
นักร้องก็เยอะแยะ นักร้องเสียงดีก็ถมเถไป
ครับผม
แต่ว่าไม่เหมือนน้อง
ครับ
อืม
ผม ผมรู้ข่าวว่า เอ่อจะมาเล่นแถวนี้ไง
ครับ
เพื่อนเพื่อนคนที่ทำงานก็บอก เอ่อตั้มทำไมไม่ไปไปดูวงสาวน้อย ผมก็ผมก็ไม่ได้ได้เขาไม่มีบอกไงเขา
อ่าอ่า
เขาก็เลยพอเย็นก็ดูเลยดูพ่อพ่อยุทธนี่แหละ
เออ เห็นมาถึง
ก็เลยอาบน้ำก็เลยนั่งดูก็เลยขับรถมาเลย
เอา โอ
พากุญ้แจรถมาเลย
ที่แรกเนี่ยบ่รู้ว่าสาวน้อยเหรียญอยู่นี่
ใช่ครับ
แต่รู้ว่ามันมีคิวงานที่อู่ทองไหม
ไม่รู้
เอา
แต่รู้ว่าเมื่อวันนี้เอ่อพ่อนนท์บอกว่าไปเล่นที่สุพรรณ
ครับ เอ๊ะสุพรรณนี่อำเภออะไรยังไม่รู้
เออ อำเภออะไรไม่รู้ แต่ไปดูพอดีดูพ่อยุทธเมื่อกี้เนี่ยดูไม่จบเลย ผมก็
อ๋อ
อาบน้ำเสร็จกำลังจะกินข้าวพอดี
<laughs>
ก็เลยจับรถกุญแจรถจอดอยู่เนี้ยรถเก๋ง
วางมือมาเลย เออ
ครับ ก็ประมาณสิบกิโล
สิบกว่ากิโลกับอำเภอนี่ไหมเถอะ
ไม่ไกลไม่ไกล
อำเภอนี่ไหมอยู่ในตัวอำเภอ
ครับผมมาเคยเคยมาขายของตลาดนัดตรงนี้แหละ
อืม
หน้าหน้าโรงเรียนเนี่ยมันจะมีตลาดนัดวันพฤหัสหรืออะไรเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวนี้ลุง
อ่า
ลุงเขาเขาเสียไปแล้วเขาก็เลยไม่ได้ขายแล้วก็ทำงานโรงงานโรงงานแป้งโรงแป้งแป้ง
ครับ ต้องได้ดูองค์หญิงทุกวัน
ทุกวันวันไหน จนจนเขาเขาว่าว่า คนที่ทำงานเขาว่าว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือใคร
อ๋อ
เออ ผมดูทุกวัน ดูทุกวันวันไหนถ้าไม่ดู นอนไม่หลับ บางทีนอนนอนดูโทรศัพท์เนี้ย
อ๋อ ครับ
โทรศัพท์หล่นใส่หน้าเลย
อืม
อืมบางทีเช้าตื่นมาผมจะตื่นตีห้าทุกวันก็เปิดเนาะน้องดูทุกวันจน
ครับ
จนเย็นน่ะ
อืมแล้วในสาวน้อยเนี่ยรู้จักเกือบทุกช่อง
ทำงานผมก็เปิด ทุกช่องครับเสี่ยนนท์
เออ
แล้วก็
ของ
ของทุกคนเลยผมติดตาม
อ่า ครับ
คนที่เป็นเอ่อ
อยู่กับน้อง
น้องครับ
อืม ดีใจพี่น้องครับดีใจที่มา
ติดตามผมก็ติดตามพ่อยุทธอยู่นะครับ
มา
ครับ
มาทั้งนี้แล้วเถ่านึกว่าสิบ่มีผู้ใดหูจัก
ผมรู้จักครับ
ยังยังกังวล
ผมยังติดตามลุงอ้วนเลยลุงอ้วน ลุงอ้วนครับ
อืม ครับ
ลุงอ้วน
เออเออที่แกคุยข่าวเรื่องนี้
อ่า ใช่ครับครับวันวันแกเมื่อวันที่หนึ่งแกก็ไป
ครับ
ไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ครับ
ครับผม
นี่ดูทุกช่องครับ Fc แล้วต้องได้ดูอุ๋งอิ๋ง
ครับ
แล้วมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างเด็กคนนี้ตั้งแต่วันเข้ามาจนถึงทุกวันนี้
เราผมดีใจกับเขาด้วยครับ แล้วก
เออ็
ดีใจกับน้อง แล้ว เขายังไงอะ พูดไม่ออกอะ
มีความเชื่อเรื่องเรื่อง อื่นๆไหมอย่างเรื่องที่มองไม่เห็นหรือยังไงหรือหรือหรือมันมันสะดุดใจเอง
ถ้าดูถ้าดูดูตรงๆนะถ้า คือยังไงอะ ผมเชื่อนะเวลาผมเห็นน้องที่แบบ ยังไงอะที่แบบยังป่วยอย่างเงี้ย
อืม
ผมเป็นคนที่แบบ น้ำตาไหลทุกครั้งเลยแล้วดู
ครับ
ดูน้องร้องเพลงผมก็ตื้นตันทุกครั้งเลย
อืม
อืม แล้ว ยังไง ผมก็ตอบไม่ถูกอะ
<laughs> เอาเอาเป็นว่าหูว่ามาอูท้องนี่โอ้ใกล้ที่สุดแล้ว
แล้วขนลุก ใกล้ที่สุดแล้ว
เออ
ใกล้บ้านเลยสิบกว่าโลแต่เย็นพรุ่งนี้
อ่า ปกติแล้วไม่คิดว่าจะได้ดูด้วย
ใช่บางทีวันนั้น
มันมีแต่เล่นไกลๆนะสุพรรณนี่ไม่ได้มาเลย
ไม่ไม่ได้มาเลย
ไม่ได้มาแล้วก็ สาวน้อยตั้งแต่ผมอยู่มาสามสามสิบสามสิบกว่าปีจะเข้าแล้วเนี่ย
ครับผม
สามสิบเอ็ดสามสิบสองจะเข้า ยังไม่เคยมาเล่นที่สุพรรณเลย
ครับ
สุพรรณอยุธยาก็อยุธยาก็เล่นเป็นบางส่วน
ผม มีโอกาสนี่แหละ ครับผม
ยังไม่เคยมาโซนนี้แล้วก็ยังมีความหวั่นๆอยู่ว่า
เมื่อคืนเมื่อคืนก็ดูสังกะสีแตกเลยอ้าวพ่อกุ้งครับสวัสดีครับ
ใช่ นี่ <laughs> ทำกับข้าว
นี่ ครับ
ทำกับข้าว
ครับผม
อืม ทีมงาน มีความ แตกต่างแปลกจากนักร้องทั่วไป
ครับครับ
นี่วิ่งเข้ามายังร้องเพลงสายันสัญญาอยู่ผมสัญจรจากดอนเจดีอยู่นี่
เมื่อคืน เมื่อคืนมี คืนสองสามวันมีงานสอนเพชร
เหรอ
ครับร้อยวันสอนเพชร
อ๋อครบรอบบ้านไม่ไกลจากนี้บ่
ไม่ไกลครับตรงตรงนี้ไปจากตรงนี้ไปก็สิบกิโล
เอาบ้านสะเพชรอยู่อำเภอไหน
สุพรรณบุรี
อยู่ในตัวเมืองดิในอำเภอเมือง
อยู่ตรงไม่ตัวเมืองอำเภอบางปะมา
อ๋ออยู่บางปะมา
ครับ ครับ
บางปะมาจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับผม
ครับของสายันสัญญาล่ะ
สัญญาสัญญาอยู่ในเอ่อในตัวเมือง
อยู่ในตัวเมืองสุพรรณเหมือนกัน
ครับครับผม
เห็นเพลงเขาบอกว่าดอนเจดีมันก็ออกมาทางดอนเจดีฝั่งนั้น
ถ้าถ้าดอนเจดีย์ไปทางนี้ก็ได้
เออ
ไปทางนี้ถ้าถ้าตรงไปนี้ไปจาก
ก็เห็นในเพลงเขาบอกว่าผมสัญจรจากดอนเจดี
เห็นพ่อยุทธวิ่งออกมาเส้นข้างๆอ่ะครับผม
สุพรรณบุรี ครับ เรียบข้าง
อันนี้พ่อยุทธวิ่งมาเส้นจากจากจุดสุพรรณ
ผมมาจากลพบุรี
ครับผม
ผมมาจากลพบุรีลพบุรีแล้วมันเขาให้เราเบี่ยงออก
ครับ
วิ่งออกรอบ ทีมงานเริ่มขยับเข้ามาแล้ว มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
พรุ่งนี้มาพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันหยุดโรงงานด้วยมาหยุดที่
ครับ เอาวันพรุ่งนี้เป็นวันอะไรวันศุกร์
วันศุกร์
วันศุกร์แต่มีหยุด
ผมวันหยุดผม
อืม
พรุ่งนี้ก็ต้องไปเลี้ยงเลี้ยง
ถ้าอยากมาหาน้องต้องมาแต่หัววัน
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้
นี่รถลำโพงมาแล้ว
พรุ่งนี้มาหาน้อง
เท่าน้ำแห้งไปเท่าพวกด้วย โอ้ตั้งใจมาเลยดีใจเลยว่าเออมาเล่นกัน
ดีใจดีใจครับเมื่อกี้ผมจับรถมาหาพ่อยุทธดีกว่าจับโทรศัพท์กับกระเป๋าลงมาเลย แล้วพรุ่งนี้มาหาน้อง
เอายังเท่าจะก็สีกปฏิทินแล้ว เราได้ปฏิทินแล้ว ปึ๊บน้ำแห้งป่ะเท่าอู้ว่าน้ำแห้งกันที ถ้ามันแห้งเธอเธอสักบางทีเธอจะเฝ้าจะเติมน้ำไม่ต้องเติม
ยายมอดมาอย่างยายมอด
ยายมอดวันนี้ไปมีงานที่วิเชียร
อ๋อ
เท่าเจ้าเบิ้ลไข่มันเปื่อยกับพ่อแม่ ไม่ต้องเติมน้ำอีก
แม่ยังเฮ็ดอีหยังแม่เอิ้นคือบ่ปากบ่ได้
อืม นี่พี่น้องทำอาหารตอนเย็นน้ำ พอดีพี่แกมาเล่น มาหาด้วย นี่ เมนูเดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันพี่น้องครับแค่หน่อย นี่จริงๆกำลังทำอาหารเย็นอยู่ทั้งนี้ ฟังทั้งหมดก็เป็นในพวกไอ้กุ้งไอ้ซิดเพิ่นพากัน
เดี๋ยวพิชิตครับ
ทำอาหารเย็นกิน
แล้ว พวกชอบแซว <laughs>
เออ <laughs> ที่แรกนึกว่าเขามานี่ว่าสิบ่มีผู้ใดหูจักเขาแต่ว่า พี่น้องเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นก็หูจักหมดโอ้อุ่นใจ
ครับผม
บอกว่าวันพรุ่งนี้ จะมากันทุกคนเลยว่าซั่นว่าก็ดีใจ
ครับผม
เมื่อคืนนี้ขายบัตรได้เจ็ดพันกว่าใบ
โอ
เจ็ดแปดพันใบสังกะสีขยับสองครั้งแตก
้ ครับผม
ขยับไม่ไหวต่อ นี่พี่น้องขนาดมาถึงอู่ทองมาถึงสุพรรณบุรียังมียังมี Fc น้อง นะครับอ่ะมีอะไรท้ายฝากถึงน้องด้วย
เอ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาดีใจครับ
<laughs> อยากอยากจับมือ
<laughs> อยากจับมือ
เอออยากจับมืออยากอยากเห็นตัวเป็นๆว่า
ครับอยากเห็นเป็น
ตัวจะเป็นขนาดไหนตัวไหนยังไง
ครับผม
นี่พี่น้องเนาะนะครับเอาขอบคุณนะครับขอบคุณครับที่แวะเวียนมาหาขณะวันพักแรมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ